สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มี Power Amp Music Sound มาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น บี ที หกร้อย นะครับก็ข้างละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ต่อข้างนะครับเอาไปขับเสียงกลางได้ นะครับหรือจะไปขับ สิบแปด ถ้า สิบแปด วัตต์ไม่เยอะเนี่ยก็ขับได้อยู่นะครับข้างละหนึ่งดอกนะครับ สำหรับตัวนี้ของใหม่ ผลิตมาก็ถือว่าราคาสูงเลยตัวเดียวสำหรับ มิวสิกรุ่นนี้นะของใหม่หมื่นกว่าบาทเลยนะครับผมอ่ะขนาดตัวเครื่อง สอง ยู นะฮะ สอง ยู นะครับขนาดตัวเครื่อง สอง ยู นะครับผม อ่าขนาดตัวเครื่อง สอง ยู นะครับสวยงามอ่าสวิตช์ก็ volume ก็มีไฟด้วยนะครับไฟที่ volume ด้วยนะครับ ไฟสีแดงๆนะครับ ไฟบอกสถานะ on นะครับที่ volume ด้วยนะครับในส่วนของราคาอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ กับอีกสามร้อยบาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ห้าพัน กับอีกสามร้อยบาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ ท่านไหนสนใจ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า ได้เลยนะครับผมหรือ add ไลน์จาก ไอ ดี นะครับหรือจะ add จากเบอร์โทรได้เลยนะครับเอาไปขับเสียงกลางข้างละสามได้นะครับผมนะสิบสอง สิบห้าได้นะครับ ในส่วนของ ที อาร์ ก็จะเป็นทรานซิสเตอร์ jungle นะครับนะ jungle ข้างละเจ็ดคู่นะครับนะทรานซิสเตอร์ jungle ข้างละเจ็ดคู่นะครับข้างในก็จะเป็นบอร์ดเดียวนะอย่างเงี้ยนะครับเหมือนคาวเหมือน power amp นอกนะครับ อ่านะครับจะเป็นบอร์ดแบบนี้เลยนะครับผมนะด้านในนะครับหม้อแปลงเชอรอยนะครับหม้อแปลงเกรดดีเมืองนอกนะครับในส่วนของด้านหลังก็มีพัดลมสองตัวนะครับมีแจ็ค phone แจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ เสียบได้มีขั้วดำแดงในการต่อลำโพงให้นะครับ อ่านะครับสวยงามนะครับสภาพก็ยังไม่ทำความสะอาดนะครับผมคาปลาสองลูกนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมมาฟังเสียงกันครับผมนะก็คลิปสั้นๆครับวันนี้ไม่ได้ยาวอะไรเปิดเครื่องครับ Channel A ครับ เร่งติดมือดีนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ test แรงมากนะครับ test ค่ำๆนะ Channel A ดังปกตินะครับ Channel B นะ สอง Channel ครับ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับเอาไปขับเสียงกลางได้ใสๆนะครับรายละเอียดดนตรีชัดเจนนะครับหรือท่านไหนจะไปขับเบสข้างละหนึ่งดอกก็ได้อยู่นะครับผมในราคานี้นะครับ Music Sound ก็อะไรเกียรติดีครับผม